ภาครัฐนะครับก็มีข้อแนะนำว่าประชาชนคนไทยนั้นควรจะฉีดวัคซีนอย่างน้อย สาม เข็มนะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เราก็เปิดประเทศแล้ว เดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้ก็หยุดยาวกันอีก ก็เพื่อป้องกันว่าถ้าเกิดว่าไปติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตโอกาสอาการหนักจะได้ลดน้อยลง ก็จำเป็นที่ต้องมีการฉีดวัคซีน ปัจจุบันวัคซีนก็มีหลากหลายแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นาแต่เขาบอกว่ามันสามารถป้องกันเรื่องของโอมิครอนนั้นได้ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวมาดูข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับเข็มสามเข็มกระตุ้นก่อนสิ่งสำคัญ วัตถุประสงค์สำคัญที่มารณรงค์ให้ฉีดเข็มกระตุ้นเข็มสามกันนั้นก็เพื่อป้องกันอาการรุนแรงและการเสียชีวิตจากข้อมูลครับท่านผู้ชมครับเมื่อเวลามีการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือเข็มสามแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดอัตราความรุนแรงกรณีติดเชื้อโควิดลดอัตราการเสียชีวิตของประชาชนทั่วไปได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และลดโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงเวลาติดเชื้อโควิดเนี่ยของกลุ่ม หกศูนย์แปดเนี่ยได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสูงมากอย่างที่บอกอย่างที่ย้ำอย่างที่เน้นนะครับท่านผู้ชมครับว่าการฉีดวัคซีนจะฉีดกี่เข็มก็ไม่รู้ไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วจะป้องกันการติดเชื้อได้ฉีดแล้วก็ยังมีโอกาสติดโควิดได้ท่านผู้ชมแต่ติดแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีภูมิคุ้มกันโอกาสที่จะอาการหนักโอกาสที่จะเสียชีวิตจะได้ลดน้อยลงดูสิครับ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่ากลุ่ม หกศูนย์แปด ถ้าฉีดเข็มกระตุ้นเนี่ยติดเชื้อโควิดร้อยคนเนี่ยโอกาสเสียชีวิตมีแค่สามคนเองลดน้อยลงมากเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญที่ภาครัฐมารณรงค์มาย้ำเชิญชวนให้ไปฉีดวัคซีนเข็มสามกันแม้ว่าบางส่วนจากการไปทำโพลเนี่ยบอกพอแล้วสองเข็มพอแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็อาจจะยังไม่พอนักนะเพราะเปอร์เซ็นต์เนี่ยป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตเนี่ยระหว่างสองเข็มกับสามเข็มมันต่างกันพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้เลยดีกว่าฉีดเข็มสามเนี่ยดูสิครับ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเราต้องรับมือกับการเปลี่ยนผ่านโควิดจากโรคระบาดไปสู่โรคประจำถิ่นหมายความว่าหลังจากนี้ก็ติดได้ไม่เป็นปัญหาแต่ติดแล้วเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตต้องลดน้อยลงเหมือนทุกวันนี้ที่มีผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกเนี่ยติดเยอะเนี่ยแต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตมันน้อยอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นอย่างนั้นได้ก็คือการไปฉีดวัคซีนเข็มสามนี่แหละส่วนเข็มสี่เขาบอกว่าโอ้โหฉีดตั้งสี่เข็มเลยเหรอฉีดแล้วมันมันจะป้องกันการติดเชื้อได้จริงไหมนี่ครับท่านผู้ชมเขาก็มาเทียบกับเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับป้องกันการติดโควิดได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไฟเซอร์และโมเดอร์นา เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเพราะว่าเป็นวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตัวเลขมันใกล้เคียงกันมันไม่มีนัยยะอะไรที่สำคัญเพราะฉะนั้นเขาบอกมันก็ป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ใกล้เคียงกันเลยใกล้เคียงกันจะฉีดอะไรก็ได้แต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกครับฉีดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปติดเชื้อโควิดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะอาการหนักโอกาสที่จะเสียชีวิตก็จะได้ลดน้อยลงตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญข้อมูลล่าสุดณปัจจุบันคนไทยก็ฉีดวัคซีนกันไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านโดสเป็นเข็มหนึ่งเนี่ยห้าสิบเจ็ดล้านโดสนะประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละเข็มสองก็ห้าสิบสามล้านโดสก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเข็มหนึ่งเข็มสองก็จะหยุดอยู่ประมาณนี้แหละเข็มสามเนี่ยก็ประมาณสามสิบล้านโดสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้นณปัจจุบันก็คือพยายามให้เข็มสามเนี่ยตัวเลขมาใกล้เคียงกับเข็มหนึ่งเข็มสองมากที่สุดนั่นเองก็ดูตามช่วงเวลาล่ะนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะที่เราเน้นย้ำกันก็คือกลุ่มหกศูนย์แปดกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญเพราะเวลาติดเชื้อโควิดแล้วมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมีโอกาสที่จะอาการหนักมากกว่ากลุ่มอื่นผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยกลุ่มเป้าหมายมีประมาณสิบสองล้านคนฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วฮะสิบล้านเจ็ดแสนคนคิดเป็น แปดสิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆตัวเลขสูงมากนะเข็มสองก็ประมาณสิบล้านสองแสนคนคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีดเข็มสามตอนนี้อยู่ที่หกล้านเก้าแสนคนหรือว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะเพิ่มตัวเลขเข็มสามนี่แหละให้มาใกล้เคียงเข็มหนึ่งสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถ้าฉีดได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรับรองว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตในแต่ละวันก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุมีกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องเชิญชวนคนในครอบครัวเนี่ยไปฉีดวัคซีนสองเข็มไม่พอนะปัจจุบันภาครัฐบอกว่าอย่างน้อยสามเข็มนะเพื่อลดผู้ป่วยหนักลดโอกาสเสียชีวิตและลดเรื่องLongCovidตอนนี้หลายคนเนี่ยบอกติดโควิดไม่กลัวหายจากโควิดประมาณเดือนแล้วเกิดมีเอฟเฟกต์อาการต่างๆตามมาเนี่ยกลัวแบบนี้แต่เขาบอกว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยมันลดอาการLongCovidได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับย้ำอย่างนี้ครับณปัจจุบันเนี่ยพอมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆน้องๆนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็กลับไปเรียนในห้องเรียนกันมากขึ้นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับแต่ณปัจจุบันก็เห็นตัวเลขของเด็กนักเรียนที่ติดโควิดและสุดท้ายผู้ปกครองก็ติดจากน้องๆนักเรียนนี่แหละเยอะพอสมควรนะนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการนะครับให้น้องๆเรียนออนไลน์กันมากเหตุผลหนึ่งสำคัญก็คือเขากลัวว่าน้องเนี่ยนะจะเอาเชื้อโควิดไปติดคนในครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวไหนที่มีกลุ่มหกศูนย์แปดมีผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือสตรีมีครรภ์เด็กๆติดโควิดในส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรงแต่กลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยอาการรุนแรงได้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละต้องระมัดระวังกันด้วยนะในส่วนของครอบครัวไหนที่มีทั้งเด็กเล็กที่ไปโรงเรียนมีทั้งกลุ่มหกศูนย์แปดผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและก็จัดระเบียบกันให้ดีนะท่านผู้ชมครับแล้วก็สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือคาถามหานิยมนี่แหละที่จะเข้าสู่ช่วงหยุดยาวอีกแล้วนะฮะอย่าลืมครับเรื่องของการสวมแมสเวลาที่มีผู้คนอยู่กันมากๆในสถานที่แออัดหมั่นล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ